สวัสดีค่ะ นักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสุขานารีทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 เราจะมาเรียนบทที่ 4 ร้อยละและอัตราส่วน ตอนที่ 3 การหาร้อยละที่เกี่ยวกับการซื้อขายค่ะ หากในระหว่างการเรียน นักเรียนมีปัญหาหรือข้อสงสัย นักเรียนสามารถโทรศัพท์ติดต่อสอบถามคุณครูผู้สอนได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอเลยนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องใช้ในการเรียนในวันนี้ ได้แก่ หนังสือเรียนเล่มหนึ่ง แบบฝึกหัดเล่มหนึ่ง และเครื่องเขียนค่ะ ทบทวนร้อยละและเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันที่ภาพที่ 1 นะคะ ใน 100 ส่วน ระบายสี 8 ส่วน เมื่อเขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้ว่า เศษ 8 ส่วน 100 หากเขียนเป็นทศนิยมก็จะได้ 0.08 หากเขียนเป็นร้อยละ ก็จะได้ร้อยละ 8 หากเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ 8% หรือ 8% นะคะ ภาพที่ 2 ใน 100 ส่วน ระบายสีทั้งหมด 62 ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษ 62 ส่วน 100 เขียนเป็นทศนิยมได้ 0.62 เขียนเป็นร้อยละได้ร้อยละ 62 เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ 62% หรือ 62% นะคะสำหรับโจทย์ปัญหานะคะ ในการที่เราจะตอบเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับคำถามนะคะ หากคำถามถามว่าร้อยละเท่าใด เราจะตอบเป็นร้อยละ แต่ว่าถ้าคำถามถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ เราก็จะตอบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ การหาร้อยละที่เกี่ยวกับการซื้อขาย คุณครูจะพานักเรียนศึกษาตัวอย่างจากหนังสือเรียนหน้า 140 นะคะ การหากำไรเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เป็นการหากำไรเมื่อเทียบกับทุน 100 บาทค่ะ พิจารณาตัวอย่างต่อไปนี้ โดยคุณครูจะพานักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบแบบย่อนะคะ ถ้าทุนของสินค้าชิ้นหนึ่งเป็น 868 บาท ร้านค้าขายได้ 1,085 บาท ร้านค้าขายได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ อันดับแรก เราจะต้องหากำไรก่อนนะคะ เราจะหากำไรได้จากนำราคาขายลบออกด้วยทุนก็คือ 1,085 บาท ลบ 868 บาท ก็จะได้กำไรออกมาเป็น 217 บาทค่ะ ทุน 868 บาท ได้กำไร 217 บาท ถ้าทุน 100 บาท จะได้กำไรเท่าใด ก็จะต้องนำ 217 ตั้ง หารด้วย 868 แล้วคูณด้วย 100 นะคะ 217 กับ 868 สามารถนำ 217 มาหารได้ลงตัวนะคะ 217 คูณ 1 เป็น 217 217 คูณ 4 เป็น 868 4 กับ 100 สามารถนำ 4 มาหารได้ลงตัวนะคะ 4 คูณ 25 เป็น 100 4 คูณ 1 เป็น 4 25 คูณ 1 เป็น 25 25 หารด้วย 1 ได้ 25 บาทค่ะ ถ้าทุน 100 บาท จะได้กำไร 25 บาท เขียนเป็นภาพได้ดังนี้นะคะ ใน 100 ส่วน ระบายสี 25 ส่วน โจทย์ถามว่า ร้านค้าขายได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็จะตอบว่า ดังนั้น ร้านค้าขายสินค้าได้กำไร 25% ตอบ ได้กำไร 25% ค่ะ
Wow!
การหาการขาดทุนเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เป็นการหาการขาดทุนเมื่อเทียบกับทุน 100 บาทค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ ถ้าทุนของสินค้าชนิดหนึ่งเป็น 800 บาท ร้านค้าขายได้ 688 บาท ร้านค้าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ อันดับแรกเราจะต้องหาในส่วนของการขาดทุนก่อนนะคะ จะหาการขาดทุนได้ ก็จะต้องนำทุนตั้งลบด้วยราคาขายค่ะ ก็คือ 800 ลบออก 688 บาท ก็จะได้ 112 บาท เป็นในส่วนของการขาดทุนนะคะ ทุน 800 บาท ขาดทุน 112 บาท ถ้าทุน 100 บาท จะขาดทุนเท่าใด ก็จะต้องนำ 112 ตั้ง หารด้วย 800 แล้วคูณด้วย 100 ค่ะ 100 กับ 800 สามารถนำ100 มาหารได้ลงตัวนะคะ101 เป็น 100 108 เป็น 800 112 กับ 8 สามารถนำ8 มาหารได้ลงตัวนะคะ8 1 เป็น 8 11 ลบ 8 เหลือ 3 เป็น 32 8 อะไรเอ่ยเป็น 32 8 4 เป็น 32 นะคะ 8 1 เป็น 8 14 คูณ 1 เป็น 14 14 หารด้วย 1 ได้ 14 บาทค่ะ ถ้าทุน 100 บาท จะขาดทุน 14 บาท เขียนเป็นภาพได้ดังนี้นะคะ ใน 100 ส่วน ระบายสี 14 ส่วน โจทย์ถามว่าร้านค้าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็จะต้องตอบว่า ดังนั้นร้านค้าขายสินค้าขาดทุน 14% ตอบ ขาดทุน 14% ค่ะ
Wow!
การหาการลดราคาเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เป็นการหาส่วนลดเมื่อเทียบกับทุน 100 บาทค่ะ ข้อ 3 ร้านค้าติดราคาสินค้าไว้ 950 บาท ขายให้ลูกค้า 760 บาท ร้านค้าลดราคาร้อยละเท่าใด ข้อนี้คุณครูขอเปลี่ยนโจทย์เป็นถามว่าร้อยละเท่าใดนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องหาในส่วนของการลดราคากันก่อนนะคะ ก็จะต้องนำราคาที่ติดไว้ลบด้วยราคาที่ขายไป ก็คือ 950 ลบด้วย 760 ก็จะได้ส่วนลดก็คือ 190 บาทค่ะ ติดราคา 950 บาท ลดราคา 190 บาท ถ้าติดราคา 100 บาท จะลดราคาเท่าใด ก็จะต้องนำ 190 มาตั้งหารด้วย 950 แล้วคูณด้วย 100 นะคะ จากตรงนี้คุณครูขอนำ 10 มาหาร 190 และ 950 นะคะ คุณครูขอตัดศูนย์ออกเลยนะคะ 19 กับ 95 สามารถนำ 19 มาหารได้ลงตัวค่ะ 19 1 เป็น 19 19 5 เป็น 95 ค่ะ 5 กับ 100 สามารถนำ 5 มาหารได้ลงตัวนะคะ 5 2 เป็น 10 5 0 เป็น 0 5 1 เป็น 5 20 คูณ 1 เป็น 20 20 หารด้วย 1 ได้ 20 บาทค่ะ ถ้าติดราคา 100 บาท จะลดราคา 20 บาท เขียนเป็นภาพได้ดังนี้นะคะ ใน 100 ส่วน ระบายสี 20 ส่วน โจทย์ถามว่าร้านค้าลดราคาร้อยละเท่าใด เราก็จะตอบว่า ดังนั้น ร้านค้า ลดราคาร้อยละ 20 ตอบ ลดราคาร้อยละ 20 ค่ะ
Wow!
ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งไปที่แบบฝึกหัด 4.4 หน้า 117 ถึง 118 ให้นักเรียนวงกลมข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 3 ไว้นะคะ เราจะมาแสดงวิธีหาคำตอบแบบย่อนะคะ หน้า 117 ข้อ 1 ร้านค้าซื้อกางเกงตัวหนึ่งราคา 360 บาท ขายไป 540 บาท ร้านค้าขายกางเกงตัวนี้ได้กำไรร้อยละเท่าใด เราจะต้องหาในส่วนของกำไรก่อนนะคะ ซึ่งกำไรจะหาได้จากราคาขายลบด้วยต้นทุนก็คือ 540 ลบด้วย 360 ค่ะ ก็จะได้ 180 บาท ทุน 360 บาท ได้กำไร 180 บาท ถ้าทุน 100 บาท จะได้กำไรเท่าใด ก็จะต้องนำ 180 มาเป็นตัวตั้งนะคะ หารด้วย 360 แล้วก็คูณด้วย 100 ค่ะ คุณครูให้เวลานักเรียนคิด 1 นาทีนะคะ ถ้านักเรียนยังคิดไม่เสร็จ ให้นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ก่อน แต่ถ้านักเรียนคิดเสร็จแล้ว เราจะไปเฉลยกันเลยนะคะ ในที่นี้ 180 กับ 360 สามารถนำ 180 มาหารได้ลงตัวนะคะ 180 คูณ 1 เป็น 180 180 คูณ 2 เป็น 360 2 กับ 100 สามารถนำ 2 มาหารได้ลงตัวนะคะ 2 ไปหาร 100 ได้ 50 นำ 2 ไปหาร 2 ได้ 1 ค่ะ 50 คูณ 1 เป็น 50 50 หารด้วย 1 ได้ 50 บาทนะคะ ถ้าทุน 100 บาท จะได้กำไร 50 บาท สามารถแสดงด้วยภาพได้ดังนี้นะคะ ใน 100 ส่วน ระบายสี 50 ส่วน โจทย์ถามว่าร้านค้าขายกางเกงตัวนี้ได้กำไรร้อยละเท่าใด ก็จะได้คำตอบว่า ดังนั้นร้านค้าขายกางเกงได้กำไรร้อยละ 50 ตอบ ได้กำไรร้อยละ 50 ค่ะ หน้า 117 ข้อ 2 ชัยขายนาฬิกาปลุกให้ก้อง ราคา 420 บาท ถ้าชัยซื้อนาฬิกาปลุกเรือนนี้มา 500 บาท ชัยขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องหาว่าชัยขาดทุนกี่บาท การขาดทุนหาได้จาก ราคาทุนลบด้วยราคาที่ขายไป ก็คือ 500 ลบ 420 เท่ากับชัยขาดทุน 80 บาทค่ะ ทุน 500 บาท ขาดทุน 80 บาท ถ้าทุน 100 บาท จะขาดทุนเท่าใด ก็จะต้องนำ 80 มาตั้งหารด้วย 500 แล้วคูณด้วย 100 นะคะ คุณครูให้เวลานักเรียนคิด 1 นาทีนะคะ ถ้านักเรียนยังคิดไม่เสร็จ ให้นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ก่อน แต่ถ้านักเรียนคิดเสร็จแล้ว เราจะไปเฉลยกันเลยนะคะ 100 กับ 500 สามารถนำ 100 มาหารได้นะคะ 101 เป็น 100 105 เป็น 500 80 กับ 5 สามารถนำ 5 มาหารได้นะคะ 5 1 เป็น 5 8 ลบ 5 เหลือ 3 เป็น 30 5 อะไรเอ่ย เป็น 30 5 6 นะคะ 5 อะไรเอ่ย เป็น 5 5 1 นะคะ 16 คูณ 1 เป็น 16 16 หารด้วย 1 ได้ 16 บาท ถ้าทุน 100 บาท จะขาดทุน 16 บาท สามารถเขียนแสดงได้ดังภาพนี้นะคะ ใน 100 ส่วนระบายสี 16 ส่วน โจทย์ถามว่าชัยขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นชัยขายนาฬิกาปลุกขาดทุน 16% ค่ะ ตอบ ขาดทุน 16% หน้า 118 ข้อ 3 ร้านค้าติดราคาไฟฉายกระบอกหนึ่ง 950 บาท ขายให้ลูกค้า 608 บาท ร้านค้าลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ อันดับแรกเราจะต้องหาการลดราคาก่อนนะคะ ว่าร้านค้านี้ลดราคาให้ลูกค้ากี่บาทนะคะ ก็คือต้องนำราคาที่ติดไว้มาเป็นตัวตั้ง ลบด้วยราคาที่ขายไปค่ะ ก็คือนำ 950 ลบออกด้วย 608 ก็จะได้ 342 บาทค่ะ ติดราคา 950 บาท ลดราคา 342 บาท ถ้าติดราคา 100 บาท จะลดราคาเท่าใด ก็จะต้องนำ 342 เป็นตัวตั้ง หารด้วย 950 แล้วก็คูณด้วย 100 นะคะ คุณครูให้เวลานักเรียนคิด 1 นาทีนะคะ ถ้านักเรียนยังคิดไม่เสร็จ ให้นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ก่อน แต่ถ้านักเรียนคิดเสร็จแล้ว เราจะไปเฉลยกันเลยนะคะ 100 กับ 950 สามารถนำ 50 มาหารได้ลงตัวนะคะ นำ 50 ไปหาร 100 ได้ 2 ค่ะ นำ 50 ไปหาร 950 50 1 เป็น 50 95 ลบ 50 เหลือ 45 เป็น 450 50 คูณอะไรเอ่ย เป็น 450 คูณ 9 นะคะ 342 กับ 19 นั้น มีหรมเป็น 19 เราจึงสามารถนำ 19 มาหารได้ลงตัวนะคะ 19 1 เป็น 19 34 ลบ 19 เหลือ 15 เป็น 152 19 คูณ 8 เป็น 152 19 คูณ 1 เป็น 19 18 คูณ 2 เป็น 36 นำ 36 หารด้วย 1 ก็จะได้ 36 บาทค่ะ ถ้าติดราคา 100 บาท จะลดราคา 36 บาท เขียนแสดงด้วยภาพได้ดังนี้นะคะ ใน 100 ส่วนระบายสี 36 ส่วน คำถามถามว่า ร้านค้าลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องตอบว่า ดังนั้นร้านค้าลดราคาไฟฉาย 36% ตอบ ลดราคา 36% ค่ะ สรุปแบบฝึกหัดที่นักเรียนต้องถ่ายรูปส่งคุณครูประจำวิชาในวันนี้ก็คือ แบบฝึกหัด 4.4 หน้า 117 ถึง 118 ข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 3 ค่ะ สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ทบทวนเรียนรู้ออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์จะสอบย่อยในวันที่ 5 ตุลาคม ซึ่งเป็นการสอบเก็บคะแนนครั้งสุดท้ายของภาคเรียนนี้นะคะ และนี่คือ QR Code และลิงก์สำหรับให้นักเรียนเข้าไปทบทวนความรู้บทที่ 3 ตอนที่ 1 ถึง 5 และบทที่ 4 ตอนที่ 1 ถึง 3 นะคะ นักเรียนสามารถสแกน QR Code เพื่อเข้าไปทบทวนความรู้ได้เลยนะคะ แนะนำแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมจากสสวท โปรเจกต์ 14 นะคะ นักเรียนสามารถสแกน QR Code เพื่อเข้าไปศึกษาตัวอย่างเพิ่มเติมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูแม่จิ ครูปุ๊ก และครูต่อ ก็ขอลานักเรียนไปเพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ